เอา พี่เลน มึงจะยืนแบบนี้ไม่ได้
กูนึกว่าจะตกเนี่ย
เมื่อกี้ก็แบบนี้
นึกว่าคน
ยังไม่ลอยกระทงเลย
พี่เบนมินมานึกว่ามินหมดแล้ว
เออนี่มาของจริง
ไม่ห้าสิบกว่าแล้วนึกว่ามินหมดแล้ว
ไว้ อ้าว
พี่ของมันเยอะมาก
จริงเหรอ
ใช่
ถามจริงไอ้พูดประชดหรือเปล่า
ไม่ได้ประชด
เหลือเจ็ดสิบแปดแล้ว
ขาย
จาก
ขาย
แปดสิบเก้า
ขายหมดเลย ขายหมดเลย
ตอนนี้น้ำหนักลดขาก็ขาก็ลดด้วย กูบอกว่าพี่ที่เกมขามึงเร็วกว่านั้นอ๋อพอดีจะประกวดนางงามปีหน้า มิสยูนิเวิร์ส
คนแข่งบอล
ใช่
ประกวดนางงาม
นี่ลบเกมแล้ว
เอาก็นี่แหละอยู่ทีมใครเขาก็แพ้พี่ลิมอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ชนะอยู่นะแต่พี่
ไกลพี่
อ๋อ
นั่งพี่ลิมตีห้า แล้วพี่ลิมอยู่ทีมใครก็แพ้ทุกทีม
จริงเหรอแกตายง่ายใช่ไหม
เกมนี้ไม่ทำอะไรกันเดิน
โดนแล้วโดนฆ่าตายเฉยเลยไม่มีประโยชน์
แกเดินฝ่ายไม่ทำอะไรทำงานทำการ
ไปเกาหลี ไม่ลงสนามเหลือขอจะสอบก่อน
บอกแม่พี่ตู
อ่าเป็นไม่เหลือสอบ
อันนี้คือฝึก เวลามาใช้จริงจะได้ทำถูก
ล่าสุดรายการที่
รายการ ติดใจติดเตีย
เมื่อก่อนรายการที่ตีไม่ใช่
ไม่
ไม่ไม่
พอ พอดีไม่อยากแข่งแล้วเบื่อแข่งไม่รู้กี่สิบปี
เออแล้วบอกแข่งดูมันแข่งตัว
มันแข่งแบบตั้งแต่ได้มาหลายถ้วยแล้วพอแล้ว แต่ว่าคือถ้าถ้าจะถ้าจะเล่นอะก็คือเล่นแบบ
โอ้ย
แบบเออเพื่อนชวนเพื่อนสวัสดิการชวนก็คือที่ไม่ไม่ตีแบบสามวัน คือไม่ตีเป็นเดือนสองเดือนอะ ก็ไปตีก็เลยเออตีก็ได้ตีสนุกสนุกเฮ้ยเข้าถึงรอบสองโอเค คือเตรียมตัวแค่นั้นก็ได้แค่นั้นก็เก่งแล้ว วิดอย่างเดียว เรียกฉันว่าควายธนู
โอ้ย
ควาย ขาพี่กับขาพี่ริมใครขาใหญ่กว่า
พี่ลิมมีกล้ามเนื้อกว่า
จริงเหรอ
ดูพี่ลิมหาที่มาเป็นคือมาก
จริงเหรอ
เหมือนคนฟุตบอลเลยอะ
ก็ดูเหมือนขาก็ดูขาใหญ่อยู่นะ
ไม่ของเป็นใหญ่กว่าอีก
จริงเหรอ
จริงๆมีอยู่ค่ะที่ขาเดียวอะแบบพี่ลิมไม่มีตรงนี้ตรงน่องนี้แบบออกมา
ใหญ่อยู่นะ
มันตรง
ไม่จริง
ของพี่ลิมเป็นกล้ามเนื้อกว่าเยอะเลย
เหรอ
ใช่ เตะเป็นกล้ามเนื้อ
จริงเหรอดูขาเล็กเหรอ
ขาพี่
ทำไมดูดิก็ใหญ่อยู่นะ
ไม่สมดุลกับร่างกาย
ก็เลยต้องลดนี่ไง
ไม่ตรงตรงนี้มันใหญ่แต่ตรง
คือพี่เป็นคนที่โครงใหญ่ไหล่กว้าง
ขา
ตอนนี้คือลดก็คือ balance body ให้แบบว่าให้ตอนนี้หน้าท้องพยายาม ให้มันกระชับอ่ะ ก็พยายามอยู่ตอนนี้เพราะว่าสามเดือนที่ทำได้มาสิบสิบกว่าโลก็โอเคแล้ว
พี่ลงทำอะไรอยู่ออกกำลังกาย
นัดอย่างเดียวเลยพูดเล่น พูดเล่นฟิต
ออกกำลังกายแบบใหม่
ฟิตเนสแล้วก็ ฟิตเนสตีแบดแล้วก็ ลดดูแลอาหารควบคุมอาหาร
ไอเอฟ
ทั้ง ไอ เอฟ แล้วก็ควบคุมอาหารด้วย
กินเว
กินตอนนี้เป็นสิวนะ
โอ้ ไม่ก็น่า
มันมีโปรตีนเยอะไง
เพราะมันเผ็ด
เผือกมันมี
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่เวย์แล้วมันเป็นอาหารที่มันโปรตีนเยอะก็คือเป็นสิวเหมือนกัน
มันมีโอกาสเป็นสิวแล้วก็
เอาขึ้น
อะไรอะไรก็แต่ที่กินแล้วเป็นมีเกี่ยวข้องฮอร์โมนด้วยอ่ะมันก็จะมีมันจะมีโอกาสเป็นสิวตอน
เป็นที่หัว
ฮะ มีปกติพี่นี่ดูดิไม่เคยเป็นเลยมาเป็นแบบเริ่มเป็นรอยเป็นสิวแบบนี่ดูดิ
เออตรงนี้เต็มเลยขึ้นไปที่หัว
ใช่เนี่ยตรงนี้อย่างเงี้ย มันเป็นแบบก็เลยแบบ
ต้องแนะนำกินเวย์
ก็ตอนนี้ก็พยายามแบบไม่กินแล้วก็กินยาลดสิวอยู่
เวลาลดสิวพี่ไปกินของอะไร
ไอ อะไรสีชมพู
เป็นยาคุมไหม
ไม่ใช่นะคุณมันเป็นยา มันยาไปกินยาฆ่าเชื้อยาลดสิวเหมือนกันใช้ได้ ฮะ ช่วย
คนคนคนลดสิวแบบไม่ไม่
คือต้องกินเพราะว่ามันมันเยอะเกินไปอ่ะ
ของคนก่อนหน้า
แขนไม่เจ็บเมื่อวานเล่นแขน
คนเพิ่งหายได้ สามสี่ปี
อืม ฟาว ตีโดนเน็ต ตีพี่หายาว ไม่ถึง
ใหญ่
ไม่เล็ก เล็กแต่ยาว น้องเฟิร์นไปลงได้เลยเดี๋ยวพี่รอ ฟาว ทำไมตีแล้วต้องใส่อารมณ์ด้วยอ่ะ เป็นคนมีอารมณ์นะ น้องเฟิร์นไปลงเลย
เดี๋ยว
นะ อ้าว
ตี
ทำไมพี่ริมนี่หลอกง่ายเลย ใครๆก็หลอกได้พี่ริม
เปิดมุกใคร
ใครจะตายว้าย
ตบให้มันถึงมือเลย
ไม่ได้แต้มเลย
กายตีกายตีไม่กายตี กายต้องเปิด ใคร
ใช่เดี๋ยวจะลงเกมเดียวแล้ว
ไม่ได้เปลี่ยนเกมให้อะไรเกม
ว้าย
กูเป็นใครเนี่ยจะชิงเข้าหน้าผมกูทุกลูกเลยมั้ง เดี๋ยวเราเจอเกมนี้ดีกว่าไหม เอา ทำไมอ่ะ เกมนี้รออยู่
โอ้ มา